วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปบางกะปิอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ข่าวว่าสกายวอล์กเปิดเพิ่มแล้วนะครับ ช่วงไหนนะ เราไปดูกันซิเปิดเพิ่มช่วงไหน ก่อนจะไปดูกันว่าสกายวอล์กเปิดเพิ่มช่วงไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ กำลังมองหาร้านทำผมสไตล์เกาหลีที่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า ผมขอแนะนำร้านทำผมที่นี่นะครับ สถานีมหาดไทยนะครับตรงลาดพร้าว 120 ร้านเฮมาแฮนะครับ อยู่ตรงตึกส้มๆนั่นแหละครับ
Hair My Hair ร้านทำผมสไตล์เกาหลียกระดับการให้บริการ ด้วยการแบ่งแยกโซนผู้หญิง โซนผู้ชาย และโซนสระผมสปาผม ที่นี่มีห้อง VIP สำหรับลูกค้าที่ทำผมกับมาสเตอร์โอโล ร้าน Hair My Hair อยู่ลาดพร้าว 120 เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีมาดไทยหรือขับรถส่วนตัวมีที่จอดรถหน้าร้านนะครับ
พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยครับชาร์จโก ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่หน้าโลตัสแล้วนะครับ ซึ่งผมเดินทางสกายวอล์กมาทางนี้นะครับผมสกายวอล์กมี ขอทานมานั่งขอทานแล้วจับจองแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูว่าส่วนที่กำลังก่อสร้างอยู่ เขาเปิดใช้แล้วหรือยัง ตรงนี้ก็จุดลานสกายวอล์กนะที่เราพามาดูกันแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะทำตรงกลางนี้ครับ น่าจะเป็นสวนดอกไม้หรือเปล่า ซึ่งก็ปิดอยู่ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็สกายวอล์กตรงที่แยกเข้า ไปทางถนนศรีนครินทร์เพื่อไปสถานีตรงนู้นนะครับ สถานีแยกลำสาลี เพื่อลงไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ และก็รถไฟฟ้าสายสีเหลืองตรงนั้นนะครับผม ซึ่งก็จะมีจุดทางขึ้นลงนะครับ เป็นสะพานลอยเดิมนะครับ ซึ่งก็ทำเชื่อมสกายวอล์กนี้เขาเปิดไปจนถึงสะพานลอยนี้นะ เนี่ยครับ เดินไปทางนี้เลย ไป เราไปกันต่อ เนี่ยครับพันทิพย์นะครับ ซึ่งก็มีโรงแรมอยู่นะข้างหลังเนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนเป็นโซนไอทียักษ์ใหญ่ แถวบางกะปิเนี่ยแหละครับ แต่ปัจจุบันความ ไอทีสินค้าไอทีได้รับความนิยมน้อยนะครับ เพราะ ไม่ค่อยมีใครที่จะประกอบคอมใช้เพื่อดูเล่นอินเทอร์เน็ตที่บ้านเนาะเพราะว่าใช้มือถือเครื่องเดียวก็เล่นได้ ดังนั้น อุปกรณ์ไอทีก็เลยได้รับความนิยมน้อยลงนะครับ ดังนั้นก็เลยร้านก็เลยลดน้อยลงตามนะครับผม นี่ก็คนที่จะเดินไปทางบางกะปินะ หรือว่าจะไปตลาดก็ลงตรงนี้ได้ เนี่ย ซึ่งจะเชื่อมกับสะพานลอยเก่านะหน้าพันทิพย์นั่นเอง นานก็เปิดแล้วครับ ช่วงต่อไปก็เปิดแล้วครับไปเราไปดูกัน เนี่ยครับ เปิดใช้งานแล้วนะครับผม นี่ ซึ่ง ช่วงนี้ก็จะไปถึงลานสกายวอล์กนะครับผม ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับเปิด ใช้เวลา 22 นาฬิกาถึงตี 5มีการเก็บงานอยู่ซึ่งเขายัง ไม่เรียบร้อยนะก็ยังมีการเก็บงานอยู่แต่เปิดให้ประชาชนได้เดินใช้ก่อนนะครับผม ซึ่งจุดข้างหน้านะครับจุดที่เชื่อมต่อข้างหน้านี้จะไปลงไหนได้บ้างนะครับผม จุดแรกเลยล่ะลงที่สวนบางกะปิภิรมย์นะครับตรงลาดพร้าว129หรือตรงที่ติดกับถนน นวมินทร์ตรงนู้นนะครับ ซึ่งแยกถนนนวมินทร์แยกหน้านี่แหละครับ นี่ครับเป็นจุดทางขึ้นลงนะครับผมตรงสวนนะครับผม และอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ ลงตรงหน้าสำนักงานเขตนะครับลาดพร้าว150นะครับสำนักงานเขตบางกะปินะครับ ถ้าเราจะมาสำนักงานเขตนะครับนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงสถานีบางกะปิแล้วก็เดินสกายวอล์กมาถึงสำนักงานเขตได้เลยแล้วครับผม ไปเราลองไปลงทางสำนักงานเขตดูนะ นี่มีป้ายบอกเลยนะ ทางลงสำนักงานเขตท่าเรือบางกะปิก็ลงตรงนี้ได้นะ เนี่ยครับ ท่าเรือบางกะปิก็เข้าในซอยนี้ครับผม ซอยข้างหน้าเนี่ย นี่ โอ้สวยอยู่นะ ตรงนี้ก็เป็น ระเบียง แจ็คกับโรสมายืนโอ้ละเออเอยเอยนะครับผมมีโรงรับจำนำด้วย นี่คือสำนักงานเขตบางกะปินะ นี่คือทางลงนะ โอ้ คือทางลงใช้ได้อยู่นะ เหมือนบันไดทางลงบ้านเลย มีชั้นพักอยู่2 จุดนะ แล้วก็ลงตรงนี้ แต่ระวังลื่นหน่อยนะครับผมเพราะเป็นพื้นกระเบื้องนะ มันลื่นไหมพื้นกระเบื้องอ๋อไม่ลื่นเท่าไหร่ครับ ลองดูแล้วสากๆหน่อยๆครับผม ซึ่งลงก็ติดกับถนนลาดพร้าวตรงนี้นะครับ ซึ่งข้างหน้าก็เป็นแยกนะครับ สิ้นสุดถนนลาดพร้าวแล้วครับ ซึ่งตรงไปนู้นเป็นถนนเสรีไทยแล้วนะครับผมฝั่งนู้นก็นวมินทร์นี่ก็พ่วงสิรินะครับผมซึ่งอนาคตจะมีรถไฟฟ้าสายน้ำตาลพาดผ่านนะ เนี่ย ถ้าไปท่าเรือบางกะปิก็เดินไปทางนี้นะ ตรงลาดพร้าว150เนี่ยครับผม เนี่ย เข้าซอยนี้แหละครับท่าเรืออยู่ในซอยนี้ครับผม เนี่ยครับท่าเรือนู่นเลยครับอยู่ติดคลองแสนแสบนะ ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับผมไปจุดต่อไปครับผม นี่ ข้างหน้าก็จะเป็นลานสกายวอล์กนะครับ จุดที่2นะครับ จุดแรกก็ตรงที่หน้าตลาดบางกะปิเมื่อตะกี้นะครับ อันนี้คือจุดที่2เราไปดูซิว่ามันเหมือนกับจุดแรกหรือเปล่า คล้ายกันนะครับผม นี่กว้างขวางเลยนะ ซึ่งอยู่กลางแยกเลยนะ ซึ่งแยกนี้ก็จะมีทิวทัศน์ให้ดูด้วยนะครับผม นี่ หอเอนพิซซ่านะครับ ตรงถนนพ่วงศิริไปถนนรามคำแหงตรงนู้นนะครับผม
You have to be serious and serious when doing your hair because we want the best results possible. Red exclamation mark Master Hollow. Hair My Hair ร้านทำผมสไตล์เกาหลียกระดับการให้บริการ ด้วยการแบ่งแยกโซนผู้หญิง โซนผู้ชาย และโซนสระผมสปาผม ที่นี่มีห้อง VIP สำหรับลูกค้าที่ทำผมกับมาสเตอร์โอโล ร้าน Hair My Hair อยู่ลาดพร้าว 120 เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีมาไทยหรือขับรถส่วนตัวมีที่จอดรถหน้าร้านนะครับ
ไปกันต่อนะครับผม ซึ่งก็ตรงนี้ก็จะมีทางขึ้นลงด้วยนะครับ ซึ่งเป็นทางขึ้นลงแรกบนถนนเสรีไทยเนาะ และข้างหน้าก็กำลังยังก่อสร้างอยู่นะ ซึ่งจุดหน้านู้นก็จะไป นิด้าและก็วัดศรีบุญเรืองเนาะ ไปเราลองลงตรงนี้สิ ทางลงตรงนี้นะครับผม ซึ่งเขาเขียนว่าทางลงถนนพ่วงสิรินะ นู่นไงถนนพ่วงสิริ ซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นวิวเนาะ นี่แล้วคอนโดสีส้ม ซึ่งฝั่งนู้นก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีส้มด้วยนะถนนรามคำแหง ไปเราลองลงดูซิ นี่ ซึ่งจะมีชั้นพักอยู่หนึ่งชั้นพักนะทางลงนี้ ซึ่งไม่ต้องเลี้ยวนะตรงลงตรงเลยนะ ก็ลงตรงถนนเสรีไทยนะครับตรงนี้ นะครับผม ซึ่งเราก็จะเห็นกำลังก่อสร้างอยู่ตรงนู้น เนี่ยครับทางลง ตอนนี้เขาขึ้นมาข้างบนอีกครั้งนะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวอนาคตก็จะเปิดตรงนี้นะไปจนถึงวัดศรีบุญเรืองนะครับ นั่นนะครับที่ตึกตรงนั้นแหละวัดศรีบุญเรืองทางลงซึ่งเชื่อมกับสะพานลอยหน้าวัดศรีบุญเรืองนะครับ แล้วก็จะลงบนถนนไปนิด้า หรือไปเคหะคลองจันทร์ก็ได้เนาะ ซึ่งฝั่งนี้นะ ถ้าเราเดินมาตรงระเบียงตรงนี้เราก็จะเห็น ถนนนวมินทร์นะ จุดเริ่มต้นของถนนนวมินทร์นะ ซึ่งอนาคตก็มีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลเนี่ยครับ มาทางนี้แหละพาดผ่านมาทางนี้แหละครับผม มาจากนนท์นะครับผม ถนนสวยนะ4ช่องจราจร6มั้ง6ช่องจราจรนะครับผม เนี่ยพาดผ่านนี้เลยครับ ข้ามนี้นู้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองซูมซิเห็นไหม เห็นอยู่ นาน ซึ่งก็ว่าสายสีน้ำตาลนะครับจะผ่านตรงนี้ผ่านแยกนี้แล้วไปเชื่อมกับสายสีเหลืองที่แยกลำสาลีเนาะ ซึ่งลานสกายวอล์กก็ยังทำไม่เสร็จนะยังมีคลุมอยู่เดี๋ยวน่าจะตกแต่งความสวยงามอีกนิดนะครับตรงนี้ด้วย และทางลงอีกทางลงหนึ่งนะครับลงสวนบางกะปิภิรมย์นะครับผม เนี่ย ซึ่งมีคนมาไหว้เยอะเลยนะตรงนี้ ไปเดี๋ยวลองลงทางลงนี้กัน นะครับ ทางลงนี้ก็เลี้ยวมาทางนี้นะ เขายังไม่ทำความสะอาดเท่าไหร่นะก็เลยดูพื้นเจาะแฉะหน่อยเวลาฝนตกก็มีฝนสาดนะ ซึ่งเขายังมีเก็บรายละเอียดอีกนะครับผมไม่ได้เปิดใช้แค่นี้แล้วก็จบนะเขายังเก็บรายละเอียดอีกเพื่อความสวยงามและตกแต่งให้มันสวยงามเลยนะครับผม นี่ทางลงนี้ก็ มี1ชั้นพักนะ ซึ่งก็ไม่สูงมากนะครับแต่ถ้าสูงมากก็จะมีหลายชั้นพักเนาะ ตรงเลยนะครับ ตรงลงริมถนนลาดพร้าวเลยนะ ซึ่งริมถนนลาดพร้าวนี้เขาก็ปรับปรุงฟุตบาทด้วยนะ ไปจนถึงนู่นเลย ตรงแยกถนนศรีนครินทร์นะครับผมเลยตลาดบางกะปินะครับผม ซึ่งทั้งสองฝั่งเนาะ นี่ลาดพร้าว129นะ เนี่ยครับ ยาวเลยครับผม นี่ซึ่งใครที่ยังไม่เคยใช้สกายวอล์กก็มาใช้กันนะครับผม ซึ่งพอลงปุ๊บก็ถึงสวนบางกะปิเมื่อก่อนก็กั้นตรงนี้นะนี่ก็เปิดแล้วเพื่อความโปร่งสบายเนาะ ซึ่งภายในสวนมีอะไรบ้างเหรอเดี๋ยวเราไปดูกันไหม ไปดูกันซึ่งผมก็เคยพามาดูแล้วเนาะ จุดแรกสิ่งสำคัญเลยที่คนมาสวนนี้ก็คือไหว้นะครับพระพรหมนะครับผม ซึ่ง น่าจะศักดิ์สิทธิ์อยู่นะเนี่ยมีพวงมาลัยเยอะเลยมีคนมาไหว้เยอะแยะเลยนะครับมาขอพรนะครับผม เนี่ย ซึ่ง เปลวเทียนไม่เคยดับนะครับจุดนี้ ก็มีคนมาขอพร เยอะเลยครับผม เนี่ยครับ ศาลพระพรหมตรงนี้นะครับผม ไป เราเดินไปดูสวนบางกะปิภิรมย์นะ นี่มีอนุสาวรีย์สวยเลย ไปครับผม ซึ่งข้างหน้าก็จะมีบึงบัวนะแต่ตอนนี้ไม่มีดอก เนี่ยครับชื่อสวน ลานบางกะปิภิรมย์นั่นเอง ซึ่งถ้าเรายืนตรงสวนก็จะเห็นลานสกายวอล์กที่เราลงมาเมื่อตะกี้ครับผม เนี่ยภายในสวนก็ เป็นมินิมอลนะฮะไม่ได้กว้างใหญ่มากครับมีต้นไม้ ยืนต้นหลายต้นเลยนะครับผมสร้างความร่มรื่นนะครับผม แล้วก็มี บ้านหนังสือสวนหย่อมเกตบางกะปินะครับผม ซึ่งใครจะเข้าไปอ่านหนังสือก็เข้าไปได้นะมีเจ้าหน้าที่อยู่นะ ซึ่งโซนข้างหลังนี้ก็จะมี วัยรุ่นยุค60นะฮะ มานั่งเล่นมาฮอตกันนะครับพักผ่อนยามเย็นกันนะครับผม ใครที่จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจที่สวน ลานบางกะปิภิรมย์ตรงนี้ก็มาได้นะเดินสกายวอล์กมาได้เลยถ้าเรามารถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีบางกะปิก็เดินสกายวอล์กตรงมาเลยครับผม ยาวเลย ซึ่งเมื่อลงสกายวอล์กตรงนี้นะ เราเดินมาตรงนี้ เราก็จะเห็นจุดนี้นะครับจุดที่เขาขายกางเกงยีนนะ เยอะแยะเลยอ่ะมีคนมาเลือกซื้อเลือกหากันกางเกงยีนสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย ซึ่งตอนนี้ร้านรวงปิดแล้วนะเพราะว่า6 โมงแล้ว แต่ยังมีบางร้านเปิดอยู่นะ ของใช้กิฟช็อปก็ได้นะตรงนี้ก็จะเป็นตลาดหย่อมๆนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ป้ายรถเมล์นะ และจุดนี้ก็เป็นทางลงที่หน้าพันทิพย์นะ พันทิพย์พลาซ่านะแล้วก็ไปเข้าไปพันทิพย์ได้นะครับผม นี่คือทางลงไปพันทิพย์นะมีของขายเยอะเหมือนกันแล้วก็มีบิ๊กซีมินิอยู่ด้วยนะครับผม และตรงนี้ก็มีพระพรหมด้วยนะครับผมไก่มาจะไหว้กราบไหว้ก็ได้นะครับตรงลาดพร้าว27นะฮะ ซึ่งถ้าเดินตรงไปอีกนะฮะ ก็เข้าเขตตลาดบางกะปิแล้วนะซื้อผลไม้ของสดของคาวเอาไปทำกับข้าวนะฮะ ซึ่งก็วางเป็นระเบียบนะชิดขอบทาง ไม่อยู่กลงทางเดินนะครับเพราะก็ปรับภูมิทัศน์แล้วนั่นเอง เนี่ยจะอยู่ชิดขอบเลยครับผม ซึ่งจะทำให้เราเดินสบายขึ้น เนี่ยครับสำหรับคลิปนี้นะครับสกายวอล์กส่วนช่วงต่อขยายตรงที่หน้าพันทิพย์นะครับ ไปจนถึงแยกบางกะปินะครับ เปิดแล้วนะครับผมใครที่จะมาเดินมาได้เลยนะครับผมมาลองเดินสกายวอล์กกัน บางกะปิก็มีสกายวอล์กเหมือนในเมืองเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
ข่าวดีสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่อยากตัดผมสไตล์เกาหลีนะครับ มาที่ร้านเฮมาแฮนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ และสำหรับลูกค้าทั่วไปที่จะทำผมนะครับ
แค่ My Hair ร้านทำผมสไตล์เกาหลียกระดับการให้บริการ ด้วยการแบ่งแยกโซนผู้หญิง โซนผู้ชาย และโซนสระผมสปาผม ที่นี่มีห้อง VIP สำหรับลูกค้าที่ทำผมกับมาสเตอร์โอโล ร้านเฮ My Hair อยู่ลาดพร้าว120 เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีมาไทยหรือขับรถส่วนตัวมีที่จอดรถหน้าร้านนะครับ